It's summer now in Berlin. No snow anymore.
อ่า
มาแล้วครับ
ฮัลโหลโทนี่อ่า my
Yeah, To- Toni, I, I cannot see Toni right now.
my
She is not outside yet.
โอเค อ่า you see หมูเด้ง
Yeah, I see Modeng. Yeah,
อ่า
I love it.
my แก๊งหมูเด้งหมูเด้งโจนาโทนี่หมูหวานกัญญาหมูตุ๋นหมูมะนาว
Yeah,
my แก๊งฮิป pygmy hippo
yeah.
โอเค Happy birthday
Thank you. I will tell Toni. <laughs> She loves Modeng. We all love Modeng.
<laughs> เปิดได้ไหมครับ
แป๊บนึงครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ อ่า
มาแล้วครับ
ฮัลโหลโทนี่อ่า my
Yeah, To- Toni, I, I cannot see Toni right now.
my
She is not outside yet.
โอเค อ่า you see หมูเด้ง
Yeah, I see Modeng. Yeah,
อ่า
I love it.
my แก๊งหมูเด้งหมูเด้งโจนาโทนี่หมูหวานกัญญาหมูตุ๋นหมูมะนาว
Yeah,
my แก๊งฮิป pygmy hippo
yeah.
โอเค Happy birthday
Thank you. I will tell Toni. <laughs> She loves Modeng. We all love Modeng.
<laughs> อะไรไม่ไม่เสียงดังคงไม่นานแล้วมั้งพี่อีกสักสิบนาทีฮะ
We need to visit you in Thailand.
ทางเราทางเราใครคุยกับเขาได้ก็สามารถไปพิมพ์ไปพิมพ์หาเขาได้นะครับไปพิมพ์ที่ช่องเขาได้นะช่องเขาปิดปิดไลฟ์อยู่เพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดไลฟ์นะครับพอดีว่าเขาจัดงานอยู่แต่ว่าก็มาดูเรานะครับหลายคนอาจจะงงว่าเจ้าภาพไปไหนอธิบายก่อนเจ้าภาพเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกมาโชว์ตัวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีจัดงานวันเกิดตอนสิบเอ็ดโมงของเขาก็คือสี่โมงของเรานะครับเราก็เลยให้เขาเข้ามาโดยที่ไม่ได้เราไม่ได้เห็นโทนี่แต่คิดว่าเดี๋ยวเวลาโทนี่เราเราน่าจะไปดูเขาได้นะครับไปดูไปดูเฉยๆ ไปพิมพ์ช่องเขาได้นะอยากถามอยากอะไร เราจะไลฟ์กันอีกสักพักหนึ่งนะครับเอา
ไม่ เบนเบนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ได้เลยนะมันคอมเมนต์มันเหมือนคอมเมนต์มันรวมนะคอมเมนต์มันเป็น
อ๋อคอมเมนต์รวมกัน
เอออ่านหมดเลยอ่านหมดเลย
อ๋อตอนไลฟ์อยู่ไหมตอนไลฟ์อยู่ปะ
ไม่ไม่ลงไลฟ์หมดแล้วต้องเป็น
ไลฟ์ดิ
ให้ใครคนหนึ่งก็ได้สาม
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีเขาให้ผมเชิญเอาเชิญ
ไม่มันต้องเป็นพี่เบนซ์นะเพราะว่าเดี๋ยวเบอร์ลินเขาหาช่องไม่เจอนะ
เนี่ยผมเชิญเขาแล้วตอนเนี้ยลิงเข้ามาแล้วสวนสัตว์เขาเขียวเข้ามาแล้วโต๊ะเชิญไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาของผมเหมือนเดิมใช่ไหมไงเดี๋ยวมันจะเลยเวลา
เอาของเขาเขียวไปปะเอาของเขาเขียวไปไลฟ์แล้วก็แทนแล้ว
เขา
เอาชมอย่างเดียวชมอย่างเดียวเข้ามาทำไมอ่ะเข้ามาทำไมครับถ้าชมอย่างเดียวอ่ะมันอ๋อก็ก็ดูเฉยๆได้พี่หมายถึงจะเข้ามาร่วมด้วยเหรอ
เอาเอาของพี่เริ่มเลยอย่างนี้เอาออกกันได้ไม่เป็นไรเอาของพี่แทนก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่เลยกินเลยแล้วกันเอาเค้กมาเลยพี่มาเจอหน้ามาเร็วอ๋อ
That's so nice. Thank you.
ไม่มีให้เชิญอ่ะไม่มีให้เชิญไลฟ์อยู่ไหมลองไลฟ์ดิเออเออลองเข้ามาดูดิเชิญแล้วโต๊ะเชิญแล้วเชิญแล้วไม่มีนิกอ่ะ
มันเปลี่ยนหน้าจอเป็นเป็นห้าหน้าจอได้ป่ะพี่ เปลี่ยนตารางอ่ะ เปลี่ยนตารางไลฟ์อ่ะ
Hi, Thailand.
ไฮ
Yeah, Toni is still inside. She will come out later.
นี่ไงเชิญแล้วเชิญอีกแล้ว แล้วโต๊ะจะให้ไงวะเรียบร้อยแล้วนะเข้ามาทุกคนแล้ว
ผมจะให้ไงวะ
เสียง มันจะวิ่ง ไม่เอาไม่เอาโต๊ะโต๊ะลงมาเลยหมูได้อยู่ฝั่งนู้นครับพี่ก็เก็บภาพเลยนะนี่เก็บตัวอะไรแล้ว
ใช่ครับ
Hi Tony Happy birthday
เด้มาเร็วมาดิ
เฮ้ย
Thank you.
Happy Birthday โทนี่ครับ
Toni will be super happy.
เฮ้ย birthday Happy birthday โทนี่เบอร์ลิน to เบอร์ลิน
I will show you a bit to Berlin.
เชิญผอไหมหรือเขาประชุมอยู่ ดูผ่านเพจสวนสัตว์เหรอ ไม่ใช่ให้เขาเข้ามาไหมเดี๋ยวเชิญผอนะครับถ้า
ใช่ครับตัวเป็นพอแล้ว
ผมกดเชิญได้คนที่เป็นเพื่อน ครับผอเข้ามาแล้วครับ
คณะกรรมการดิจิทัลค่ะ
นี่
ซึ่งเขาเป็นแพลตฟอร์มกลางอะค่ะที่ให้หน่วยงานภาครัฐนะคะสามารถใช้บริการได้ฟรีตรงนี้มันจะประกอบไปด้วย
อาจจะปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์แต่ผมปิดไมค์
Bye.